ผมวิทยวัฒน์ ผมสานต่อธุรกิจรถยนต์ต่อจากพ่อ เป้าหมายเดียวของผม
สวัสดีครับ
คือการที่ประสบความสำเร็จให้ได้เร็วกว่าที่พ่อผมเคยทำ
อ๋อ เสร็จแล้วครับ ได้ครับ
บอสคะ นี่คือสัญญาที่เราประมูลรถหลวงได้นะคะ รบกวนเซ็นตรงนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวประมาณบ่ายสามบอสมีนัดกับท่านนายกนะคะ
ผมว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่การซื้อใจลูกค้า
โอเคครับ อ๋อ ได้ครับ
อ่านให้ออกว่าเขาพอใจแบบไหน
สวัสดีครับ เฮ้ย
หรือสนใจอะไรเป็นพิเศษ
อย่ายอมแมวดิวะ เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ ขอโทษครับบอส
แต่ผมกลับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับท่านนายกจำนวนรถหลวงที่เรานำส่งให้ ครบทุกคันตามที่คุยกัน
อือฮึเยี่ยม
แต่ผมมี Special Option พิเศษสำหรับคันของท่านไว้ใช้ส่วนตัวเลยครับ
ไหนดูสิ
ครั้งหน้า เรื่องการประมูลช่วยเหลือผมเหมือนเดิมนะครับ เห็นเป็นเรื่องมูลค่า
เยี่ยมมาก
มากกว่าคุณค่าในตัวเอง ทุจริต อย่าคิดว่าจะรอด